นักเรียนเคารพ สวัสดีครับคุณครู วันนี้หนูพร้อมเรียนแล้วครับ สมุดดินสอพร้อมครับ วันนี้หนูตั้งใจเรียนครับ แต่นักของคนรู้ใจเรียนยังไงก็เกรดสี่ครับ แม้แต่สูตรคูณและครับ แม้ที่สองยังท่องไม่ได้ ก่อนจะเลิกเรียน เราต้องสูตรคูณด้วยกัน ครูประจำชั้น บอกใครทำไม่ได้ไม่ให้กลับบ้าน ผมมีสูตรคูณจากใจ จะต้องให้เธอต้องก่อนกลับบ้าน บวกลบคูณหาร ผลลัพธ์ของผมมันเป็นแบบนี้
สวัสดีครับเด็กๆทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูบองครูเปรี้ยวเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูบองก็มีคลิปออกกำลังกายมาฝากอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูบองก็มีท่าออกกำลังกายมาฝากกันทั้งหมด 3 ท่านะครับสำหรับ 3 ท่านี้ครับจะมีท่าอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ
That's the way I like it. Dance and shout it loud, baby. Booma, booma, yeah. Booma, booma, yeah. That's the way I like it. When I dance, my body's for me. Booma, booma, yeah. Booma, booma, yeah. That's the way I like it. All the ladies, put your hands up. Just shake it till it's naked. Booma, booma, yeah.
You want to find a boyfriend who'll give you money to spend, who'll treat you like a lady and always want to boogie. Just take it, you make it, the sparkle will be splendid. Just make it, just shake it, just shake it till it's naked.
Don't start dancing, booma, booma, yeah. And everybody like it this way. I like, I like, I like it. That's the way I like it. I dance with my baby, she wants to get crazy. Just make it, just shake it, just shake him till it's naked. Yes, we want it. That's the way I like it. That's the way I like it. All the ladies, put your hands up. Just shake it till it's naked. Booma.
ครับยังไงบ้างครับเด็กๆทุกคนสำหรับท่าออกกำลังกายทั้ง 3 ท่าของเราในวันนี้นะครับ เด็กๆก็สามารถพาคุณพ่อคุณแม่นะครับออกกำลังกายที่บ้านได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูบอมกับครูเปรี้ยวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สองหนึ่งเป็นเธอ สองสองเป็นเธอ สองสามเป็นเธอ สองสี่ก็ยังเป็นเธอ สองห้าเป็นเธอ สองหกเป็นเธอ สองเจ็ดเป็นเธอ สองแปดก็ยังเป็นเธอ ชอบเธอรู้ไหม ก็เพราะอะไรก็เป็นแต่เธอ อยากไม่อยากเจอ ไม่อยากปิดเทอมเลยครับคุณครู วันเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะหยุดทำไม เรียนทุกวันได้ไหม เพราะอยากจะเจอหน้าเธอ